ซึ่งของรักดารานะคะ อันนี้บอกเลยสำหรับใครที่อยากได้จริง
อืม
อืม
พี่เบิร์ดธงชัย
อุ้ย
อืม
เอาแจ็คเก็ตที่ตัวเองใส่ทัวร์ที่อเมริกา
อืม
มาประมูลแต่ราคาแน่นอนว่ามันมันสูงอะ
โอ้
อ่า
เพราะว่าเพราะแจ็คเก็ตตัวนี้ราคาสูงมากเขาเริ่ม
สูงอยู่แล้ว
อืม
ต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน สองพัน นะคะ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็จะมีสร้อยสร้อย
อะไรเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันแวบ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 อย่างเงี้ย
เฮ้ยแจ็คแจ็คเห็นอะไรป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาวันนี้ไฟมันกระพริบแปลกๆอ่ะ
ก็ระบบไฟธรรมดาแหละมั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอ
อืม
ไม่นานไม่ได้เห็นอะไรนะ
เฮ้ยแต่พี่จะบอกว่าพี่เห็นนะ
พี่เห็นอะไร
พี่เห็นไฟ
ผมก็เห็นไฟ
นั่นไง อ่า
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ได้เห็นอะไรนะ
อย่าตื่นตระหนกพวกคุณ
ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรนะ
อ๋อไม่มีอะไรนะ
อย่าอย่า panic อย่า panic อย่า panic
อ๋อไม่มีอะไร
เออ
เออ
นะไม่มีอะไรนะ
อย่า panic panic เราควบคุมสติให้ได้สติต้องมีต้องมี
ไม่พี่ เฮ้ยรู้แล้ว รู้แล้วไม่มีเออ
เออมันหันไปควับผมตกใจเลยอะมันไม่เห็นอะไรไง
ก็ตกใจดิว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไฟมันกระพริบแปลกๆทุกทีไม่เคย
ทุกทีมันไม่เคยกระพริบป่ะพี่
เออ
ไม่แต่แต่แต่อย่างของนี้เราต้องรีบพิสูจน์อะพี่บองจับหน่อย
กระพริบ
อืมได้ได้ได้
แต่พี่มาจับช่วยเออ
อ่า อ่าพี่จับด้วย
เออ จะบ้าหรือไงเรา
ไม่เป็นไรพี่มันจะดูดคนสุดท้าย
เออถ้าเกิดมันดูดพี่ปุ๊บถีบพี่เลยนะ
ดูดคนสุดท้าย
ได้
อืม
ถีบถีบก่อนไหมพี่
ตรงไหน
เอ
อ่ะอ่ะมา
เออ
อ
ต่อมาต่อถึงงานงานงาน
อ่ะต่อต่อต่อเรื่องงานของต้นหอมดี
งาน
อ่ะ
มาก
คือไม่ไม่ใช่แค่เสื้อแจ็คเก็ตของพี่เบิร์ดอย่างเดียวพี่เบิร์ดยังเอาสร้อยเงิน
อืม
จากอัลบั้มทอทง
ครับ
เอามาบริจาคอันนี้น่าจะเริ่มที่ เจ็ดพันแล้วก็มี
โอ้
อืม
สร้อย turquoise อัลบั้มพริกขี้หนู
อ่
เออ
ดังมากในอัลบั้มนี้
า
แกเก็บไว้หมดเลยเหรอ
เขาเขาใช่
เหรอ
เก็บของเขา
แล้วไอ้นี่มีไหมนี่ไหมไอ้บูมแมลงอ่ะ
อืม
ไอ้ที่เออฉันเป็นดังบูมแมลง
ที่ ของพี่เบิร์ดอ่ะ
เขาเออ
อ่ะที่พี่เบิร์ดแบบก้มเสร็จปั๊บแล้วเออ
อ๋อท่านี้อ่ะ
อ่า
โอ้ไม่มีเขาไม่ได้เอามา
มีป่ะ
เอาเหรอ
มันก็ต้องมีของรักของหวงเขาบ้างแหละเออ
แล้วมีแกเอาน้องนางนวลมาไหม
อืม
นางนวลเจ้า
เออ
อันนั้นเป็นเพลง
เอ๋ย
เฮ้ยเอ้ยแก้วนี่มาหาดทรายสายลมสองรอบแก้วมาด้วยป่ะ
ไม่เพลง ยกหาดเหรอ
เออยกห่างเลยป่ะ
โอ้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
แล้วสคสสคสแกมาไหม
เออ
เออสคส
ธงชัยสองห้าศูนย์หนึ่งเหรออ๋อไม่มีไม่มีไม่ได้เอามา
เออ ไม่ได้เอามาเหรอ
โอ
ไม่ได้เอามา
ตายเดี๋ยวจะจะไปประมูลซะหน่อย
้ตาย
เอาเอา
เออ
เออ
ประมูลที่มี
ครับ
สร้อย turquoise เนี่ยเซละห้าพัน
อืม เอาเหรอ
พี่ตูนบอดี้สแลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กีตาร์โปร่ง
อื
กีตาร์โปร่ง
อ่ากีตาร์โปร่งเดี๋ยว
ม
อ๋อ
ไปประมูลกัน
อืม
มีเยอะนะคะไปดูกันก็เขาจะเริ่มเวลาประมูลคือวันเสาร์เนี่ยบ่ายโมงถึง
อืม
อืม
บ่ายสามโมง
ครับ
อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปประมูลของไปเดินเที่ยวงานก็ได้ดาราเขามาออกบูธกันค่ะเอาของมาขายมาอะไรเงี้ย
ได้ อืม อ๋อ
ต้นหอมไปไหม
แล้วรายได้ ไปค่ะต้องไป
ต้องหออะไรไปเอาไปประมูลไหม
เออ
ก็บอดี้
เอาตัวเราเลยเหรอ
โอ้มันเอาตัวแรกเลยเออ
โอ้ก็ถือว่าสุดตัวนะเนี่ย
เริ่มต้นเท่าไหร่
เอา เอาตัวไปนั่งขายเสื้อผ้ามือสองรองเท้า
อ๋
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าของต้นหอมมาเป็นของแบรนด์เนมนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเราใส่ของของ
อ อืม
ก๊อปเกรดเอก๊อปเกรดเอ
ออกทีวี ของจีนแท้ๆ
ใช้คำว่าหลุดคิว ซี
ของจีนแท้ๆเราเอามา
เออ
อ๋อเหรอ
เอง ก็ส่วนใหญ่จะใส่ของเนี่ยมันจะใส่ซ้ำกันไม่ได้หลายครั้งก็เอามาขายถูกๆก็เริ่มที่ประมาณ
อื ม อ่า
เจ็ดแปดพัน
อ๋อ ของแบรนด์เนมของต้นหอมก็จะมีอ่าจิโอดาเน่ อันนี้ของแบรนด์เนมเลยนะ
เออ
อ่า
อ่า
คือซื้อเนี่ยพันกว่าบาทแต่มาปล่อยเนี่ยแปดพัน
อ่า อ่
เห็นไหมเนี่ย
เพราะว่า มันมันเปื้อนตัวเราแล้ว
า
อ่
อ่
ไง
อ่า
เราก็
า
า
หวังว่าเออเอาไปดมไปดมอะไรมันยังมีกลิ่นอยู่นะตรง
เออ
อ่า
ออกจากวงการเถอะไปนะไปปล้นบงปล้นแบงก์เอาไป
เนี้ย
คนจิตใจอย่างนี้อ่ะเออ
เออ
สูง
อำมหิต
ตามตาม
คนเขากำลังโศกเศร้า
เออ
เออไปหาผลประโยชน์เนี่ยหอมอ่ะ
แล้วก็ แล้วเชื่อว่าของมาซื้อมานะไม่กี่สตางค์หรอก
เออ ใช่
ก็ล่าสุดมันซื้อกระโปรงมาร้อยหนึ่งบนไอสถานีรถไฟฟ้าแล้วมาคุยเป็นของแบรนด์เนม
เออ เออ
งานตัดเขาดีไม่บอกหรอกเขาไม่รู้หรอก
ได้เดี๋ยวมันก็เอานะไปขายเจ็ดแปดพัน แต่ไม่เป็นไรถือว่าน้ำใจดีเอาไปช่วยน้ำท่วมใช่ไหม
อ่ะดีมากดีมาก
ใช่เปล่า
เออ
นะครับ
เข้ากระเป๋าเอง
เอา
อ้าว
อีนี่
ทำไม
เฮ้ยดีๆที่ออกสื่อออก
เข้ากระเป๋าเราปุ๊บแล้วเราเอาของเราเนี่ยออกไปอีกคือเราไม่
อื
เออ
ได้ให้แค่นี้
อ๋อเอาออกไปครึ่งหนึ่ง
ม
เอาออก
อ๋อเหรอ
<laughs> เฮ้ย นี่ก็โยนทำ
มาแล้วพี่เบิร์ดพี่แล้วเอาเอาหมอกกับควันมาไหม
โอ้ที่ขยันเล่น
ไอ้สนุกอันนี้สนุกเชื่อผมสนุกเออ
เอออะไรอสนุกเหรอเออเหรอเอออ่ะ
อยากรู้ว่าคือคือไม่รู้พี่เบิร์ดคือผมผมก็อยากรู้คือเอามาไหมผมก็
เออพี่เบิร์ดไปไหม หมอกจางๆและควัน
ไม่ได้หิ้วมาไม่ได้หิ้วมา
เออ ไม่ได้ที่เอาหมอกกับควันมาอ๋อ
เออไปอัดกระป๋องไม่ทันเลยไม่ได้เอามาใช่
อ๋อเหรอไอ้บันทึกของพี่เบิร์ดที่อยู่ในอัลบั้มชุดแรกมาไหมเออเออ
บันทึกหน้าสุดท้าย
มาถึงหน้า
พลิกไปหน้าสุดท้าย
เอาเฉพาะหน้าสุดท้ายอ่ะ
โอ้ยน่าจะเหลืองละอันนี้ก็เลยอาจจะเก็บไว้ก่อน
เอาแกทำอะไรเหลืองอะ
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้ย
โดนน้ำฝนหรือยังไง
เออ
เก็บไว้มันเก็บมา
คืออยากรู้
รู้จักเขาหรือเปล่าเล่นกับเขาอ่ะ
นาน
เออ
อะไรอะ
ไม่เกี่ยวกับพี่นะ
ก็ผมก็ถามดูว่าแกไปทำอะไรเหลือง
รู้จักเอ้ย
เอ้าผมรู้จักพี่เบิร์ด
ยืนยันเลยนะผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ผมไม่เกี่ยวนะป๋าผมไม่เกี่ยวนะป๋า
ผมนั่งเงียบเลยนะบอกก่อนนะ
เออ
ผมรู้จักพี่เบิร์ด
เฮ้ยรู้จักกันส่วนตัวเลย
ไม่ผมรู้จักเขาจริงๆผมผมฟังเพลงเขา
เอาแล้วไปทะลึ่งกับพี่เขาอ่ะ
เออเฮ้ยพี่เขาพูดหลักผู้ใหญ่
พูดแบบทะลึ่งอะไรอ่ะผมบอกว่าไปทำอะไรเหลืองมันทะลึ่งตรงไหนอ่ะพี่คิดอะไรอ่ะ
ก็นี่ ผมคิดอะไรอ่ะ
ก็หนังสือมันเก่าก็เหลืองไม่ละอ่ะ
ไม่ทางนั้นก็ไม่ต้องถามสิว่าพี่เขาทำอะไรก็หนังสือมันเก่ามันก็เหลืองเอง
เออ มันก็จะไป อาจจะไปโดนน้องโดนน้ำฝน
เอ้ยแจ๊คคุณพูดอย่างนี้ผมไม่เกี่ยวนะผม
เออ นะ
เออ
ไม่ใช่พี่คุณนะ
เออแล้วพี่ถามพี่เบิร์ดเป็นป่ะเนี่ย
เป็นอะไรอ่ะ
อ่ะเนี่ยไปโยนอ่ะโยนให้พี่เลย
โยนอะไรพี่อ่ะ
เออ
เออ
พี่ว่าก็เป็นสุดยอดศิลปินไง
เป็นนักร้องไง
อ่ะใช่ดิ
เออดิ
ก็ใช่ไงเออ ต่อไหม
พอแล้ว
มีอะไรนะครับพี่เบิร์ดก็ต้นหอมนะครับ
ก็ไว้
เพราะต้นหอมเขียนสคริปต์ให้พวกเราเล่น
ครับ
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
เออ
ที่ไหน
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปได้เลย
ชั้นไหน
ชั้นข้างล่างอ่ะด้าน
ออกข้างล่างเลย
ลานข้างหน้าลานข้างหน้านะลานเซ็นทรัลเวิลด์
หน้า ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่สองคลื่นจับมือรวมตัวกันนะคะ
ครับ
ดีเจดังๆก็เยอะเลยต้น
อืม
อืม
นะ
หอมต้นหอมต้นหอมต้นหอมค่ะ
โอ
เฮ้ยล่าสุดผมดูดีเจ
้
on stage โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ไม่เป็นไรออกเยอะไหม
ออกแล้ว
ซื้อดูใช่ไหมฮะ
โหลด
เฮ้ย
ซื้อดูสิเออ
ซื้อ ต้องซื้อเก็บไว้
ถ้าไม่ซื้อขอให้ไฟไหม้บ้านนะ
ไอ้นี่โยนมา ผมซื้อมาขอให้ไปไปจริงๆผมซื้อ
ซื้อมันต้องซื้อ
เพราะว่าเขาอ่า
นี่คุณเห็นว่าบ้านคุณน้ำน้ำจะมาคุณกล้าพูดเลยเหรอ
ผมกล้าพูดผมซื้อมา
เหรอ
ไว้
จริง
เอาจริงๆเอาจริง
คนอย่างเงี้ยมันไม่เคยซื้อหรอก
ๆผมซื้อผมซื้อผมซื้อ
ๆเอาดี
อ่า
เออ
แต่ของเกรดเอนะ เออผมดูเขาเออมาในเพลงอ่าเลดี้ปลาร้า
เลยที่ปลาร้า
อ่าแล้วโอ้โหต้องบอกว่าพลึบไปหมดเลย
เออ
เห็นพ็อปเห็นไหปลาร้าป่ะ
จัดเต็ม
เห็น
ถ้าไม่ดังจริงพี่ชอตจะไม่ทำไหใหญ่ขนาด
ใครปะ
อ
นั้น
อ๋อ
ื
ไหล้นหัวเลยเพราะอะไรรู้ไหม
ม เออ
อ่า
ทำผิด
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม
ตอนแรกสั่งซ้อมไว้เอาไหแค่นี้แล้วให้กระโดดออกจากไห
ๆอ่า
พอเห็นไหท่วมหัวแล้วกระโดดไม่ไหว
อ๋อ
แล้ว
จริง
ผมไม่ไหวหรอก
ขึ้นมายังไงตะกายขึ้นมายังไง
ๆปีนบันไดต้องทำบันไดลิงให้
ไหมีอยู่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ไหมีอยู่ครึ่งเดียวแต่ตอนแรกเออซ้อมเต้นเนี่ยคือมีแค่แค่นี้แล้วเดี๋ยวแดน
อ๋ อ
เออ
เซอร์จะยกออกจากไห
อ
อ่า
อืม
แต่พอืเขาทำผิดปุ๊บทีนี้ต้องต่อบันไดลิงให้
ม
อ่า
อ่ะ
อืม
ร้องร้องไปด้วยต้องลูดบันไดลิงลงมา
อื
พี่คิดดูสิ
ม อ๋อเหรอแต่ว่าแต่ว่างานนี่คือเราอยู่จบคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
โย
อยู่จบคอนเสิร์ตเลย
ก็จะมีสลับกัน
ไม่ได้โดนไล่ออกมาเนี่ยไม่ได้โดนไล่เขาอยู่บนเวทีเขาอยู่บนเวทีขึ้นไปร้อง
อ๋อ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนคือคือคนที่รู้จักจะบอกว่าอย่าแปลกใจที่ไปดูคอนเสิร์ตคนอื่นแล้วถูก
เพลง
อืมอืม
เชิญออกเพราะคอนเสิร์ตตัวเองยามยังจะไม่ให้เข้าเลยตอนไปเล่น
อ้าว
ไม่ได้แต่งหน้า
อุ้ยตาย
ก็ไม่น่าแปลกใจ
ยามไม่ให้เข้าเขาจะงี้ก็อย่าแปลกใจอาจจะไม่ค่อยถูกอะไรกับงานคอนเสิร์ตเท่าไหร่
อ๋อ อืมโอเคโอ
ดีเจ on stage นะ
เค นะครับ
ไปดูไปซื้อ
ออกมาเพลงหนึ่งออกมาเพลงเดียวเอง
ครับ
ช่วงแรกมีสัมภาษณ์
อ๋อนิดเดียว
คนเยอะดีจงดีเจ
อ๋อคนเยอะ
โอ้โหโหลดมาไม่ครบใช่ไหมเนี่ย
ดาราศิลปินเยอะ
นี่โหลดโหลดแผ่น
อะไรนะ
โหลดมาไม่ครบใช่ไหมเนี่ย
หลังใช่ไหมเนี่ย
มันมีแผ่นเดียว
แผ่นแรกนี่ออกเยอะอยู่
อ่า
มีสองแผ่น
มีแผ่นเดียว
น่ะเอาอีกแล้วยิ่งพูดยิ่งฆ่าตัวตายอ่ะ
ไม่เพราะที่คุณผู้ชมบอกคือพี่แจ็คใหญ่นะ
นะ
ชีวิตมันไม่เคยมีของจริง
เออ ไอเครื่องเล่นยังเป็นของปลอมเลยที่บ้าน
เอาละ
นี่ของจริงไหม
บอม
อันนี้ของจริง
แม่นี่ของผม
เอาแว่นของพี่ของจริงไหมล่ะ
เออของของจริงดิ
เอาของจริงอะ
เออ
แต่พี่ให้เราไง
เอาเอาของผมไหมล่ะเอาของจริงไหมล่ะเอออ่ากางเกงก็ของจริง
คนอะไร คนอะไรซื้อแต่ของก๊อป
เอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ย พอของแท้ พอของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ใช่ของก๊อฟกันเหรอ
เออ ฮะ
แดดจริงวะเนี่ย
เฮ้ยดูถูกโอ้โหนี่
อ่า
ของผมเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ของแท้ของจริงของ
อ่ะ
ของอะไรเห็นไปคุยอยู่ในตู้สปอร์ตอัปเดตเสื้อตัวนี้
เก่าของคลาสสิกผมไม่ใส่ ไม่มีฮะของจริงฮะ
อ่าเอาของจริงหมดทุกอย่าง
ของมือสองครับ
ไม่เคยซื้อของก๊อปเลย
ก็อย่าพูดอย่างนี้มันเกินไปอ่ะ
เอ้ยคุณก็ไม่ควรจะไปต้อนเขา
เออของก๊อปผมก็ซื้อสิครับ
อ่า
ไม้ก๊อปเสื้อก๊อป
อ่านั่นไง
เอ้ย
ถุงก๊อป
สุดยอด
เออ
ผมซื้ออยู่แล้ว
โอ้คุณลื่นไปได้
ครับ
เอ
ตลอดคุณ
อ
เออ
ลื่นไปได้ตลอด
แม่รองเท้าก๊อปผมยังมีเลย
อ๋อ
หนังผีเขาก็ซื้อ
รองเท้าก๊อปผมก็มี เออผมมีความสุขของผมอ่า
ก็มีหน้าเอามาคุยกันเนาะแข่งกันบัฟกันอยู่ได้
อ้าวมีเรื่องอะไรให้ดูต่อ
ไปดูเรื่องปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คนอกจากลีลาในสนามของเขาจะเป็นผู้รักษาประตูที่มีฝีมือดีคนหนึ่งแล้ว
อ่ะ ฮะ
นึบ
นอกสนามเขาก็ยังเก่งด้วยแต่ว่าเป็นลีลาการตีกลองของเขาเดี๋ยวเรามีภาพของปีเตอร์เช็คที่โชว์ลีลาหวดกลองมาให้ดูกันเดี๋ยวไปดูภาพกัน
เออ
อืม
นะครับ
อ่า
คนนี้เหรอ
นี่
ไม่ใช่คนนี้เสื้อดำ
เออ
อ่า
เขาตีเป็นนะ
เป็นสิเป็นสิ
อ๋อดูดูลีลาเขาหน่อย
นี่
นี่เพิ่งเห็นเขาถอดไอ head guard ออกอ่ะ
เล่นกับ
คือพักหลังก็ชินนะชินนะชินชินหน้าเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เออตึ๊ดเตอร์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 
โอ้โหพี่แอคคาราบาวอะ
โอ้โหแล้วก็แฟนคลับพี่แอนจริงนะ
เอ้ยฟังแต่เด็ก
ชอบมากก็แล้วไอ้ดีเจ on stage นะมีไอ้ท่าเต้นประจำเขาด้วยไอ้ที่ชี้ไปข้างหน้าเขามีมัน
อ่า อ่า ท่าขายท่า
ไม่ใช่
โอ้โห
ขาย
สุดยอด
ปีหน้าผมต้องพัฒนาท่าเต้นบ้างนะไม่เอาท่าเก่านะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปี
ฮะ
Happy Birthday ป้าต้นหอมล่วงหน้าด้วยนะคะ
อื
วันอังคารนี้
ม
เอาแล้ววันคล้ายวันเกิดเหรอ
วันเกิด
อายุครบเท่าไหร่ฮะ
เบญจเบญจเพสค่ะ
อ๋อ
สามสิบห้า
อ๋อเหรอ
สามสิบห้าขอให้คิดว่าเป็นหน้าอกค่ะ
มันมันคือบางส่วนเนี่ยมันควรจะเกินสามสิบห้าแต่
ก็ถ้า
เออ
ว่าบางบางส่วนก็ไม่น่าจะถึงสามสิบห้า
รวม รวมถ้วยรวมอะไรแล้วก็ก็ได้นะคะ
ไม่แล้วไงแล้ววันเกิดเนี่ยจะมีการเลี้ยงเลี้ยงอะไรไหมอ่ะ
เอ่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นัดไว้ว่าจะไปทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันที่บ้านฉุกเฉินหญิง
น่ารักมาก
อืม
แต่ปรากฏว่าบ้านฉุกเฉินเนี่ยอยู่ดอนเมือง
อ๋อ
เอา
อืม
ณตอนนี้เราพยายามติดต่อเขาว่าเราจะเข้าไปทำได้หรือเปล่า
อืม
คือยิ่งน้ำท่วมเราเราก็ยิ่งอยากจะเข้า
อืม
ต้องเช็ควัน
ใช่ไหมคะ
อยากไปช่วย
ต่อวัน
แต่ทีนี้เนี่ยน้ำท่วมดอนเมืองเนี่ยเขาก็ทางนู้นเองอ่ะเขาก็บอกเดี๋ยวต้องเช็คว่ามันมันเข้าไปได้ไหม
อืม ครับ
อืม
เพราะหลายคนอยากจะเข้าไปช่วย แต่ก็มีรถพี่กับพี่แจ็คใหญ่กระบะละหนึ่งคัน
อ่า
อืม
ตรงนี้
เอาพี่พี่รับปากรุ่นหอมเราว่าจะเข้าไปช่วย
ไม่ดิวดิวดิวกันผ่านรายการเลยคือถ้า
เอาได้คุยกันไว้แล้วเหรอ อ๋อนี่ตรงนี้เลยเออ
อ๋อ
จิตใจชายคนตรงเนี้ย
เอ
ไอ้
อ
อ่ะ
ใจคนเออ
เออคือเราช่วยเขาเข้าใจไหมว่าเขาเดือดร้อนอ่ะ
อ๋อ
ครับ
อืมกี่โมงนะ
เออถ้า ไม่เช้ามากสิบโมงเช้า
โอ้โห
แต่แต่คิดว่าเดี๋ยวจะต้องแบบบอกแฟนคลับกันอีกทีนึงเพราะว่า
มีแฟนคลับด้วยเหรอ
มีค่ะแฟนคลับเนี่ยตอนแรกมี
ก็แคนแอนฟิลชอล้อ
ตีว่าสมอ
ตีวัดสมอเนี่ยก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ฉอเลาะ
แต่
ใช้คำซะ
เออ
ก่อน
ยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
แต่ก่อนมีแฟนคลับเยอะมากมีห้าคนทีนี้เสียชีวิตไปสามคนแล้วก็เลยบอกสองคนเออไม่ต้องมาดูแลพี่ดูแลกันเองก่อนตอนนี้ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยหลายคนต้องไปดูแลพื้นที่ตัวเองเหมือนกันเรา
อ่า
อ๋อ
ก็เลยลังเลอยู่ว่าตอนนี้จะจัดหรือไม่จัดดีหรือเราบางทีเราอาจจะเข้าพื้นที่ไม่ได้
อืม ครับ
ก็ยังไงใกล้ๆเสาร์อาทิตย์ต้นหอมคงมีคำตอบให้
โอ้นี่หูเซเลบ
ครับ
นะคะ
มากเลยอ่ะ
ถ้างั้นเนี่ยข้ามในส่วนของงานบุญช่วงเช้าไปเลย
ใช่
เออ
ค่ะ
ไปช่วงดึกมี entertain อะไรไหม
เออมีมั้ยมี entertain มีมั้ยอ่ะเพราะว่า
เออ
คืออ่ะขอถามตรงๆไปเลยอ่ะคือขอข้าม
พี่ก็อยากจะแบบเอ อ
เออมีไหม
ช่วงทำบุญไปเลยคือทำบุญเนี่ยอยากทำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงดึกมีอะไรไหม
เออ
ก็เดี๋ยวดิว Soccer Bar ไม่ก็เดอะช็อคอะไรเงี้ยเพราะเราอยากให้งานนี้เป็นงานฟรี
มีมีปาต้องปาร์ตี้อะไรไหม ฮะ
สำหรับแฟนๆ
อืม
อะไรนะหอม
อืม
งานฟรี
งานฟรีสำหรับ
เอ
ใช่
แฟนๆ
อ
แฟนๆ
เออ
เออ
เพราะถ้างานเสียตังค์เราก็อยากให้เป็นร้านดีๆไง
เออ
อ่าใช่
พี่ถูกป่ะแต่
เอ
ฮะ
ว่าเออไหนๆเราฟรีเราก็คงเลือกร้านดีไม่ได้หวังว่าแฟนๆคงจะเข้าใจ
อ Soccer Bar คุณจะไปร้านคุณโทรจองก่อนนะครับ
เออนี่เอ้ยนี่นี่
เฮ้ยคนแน่นเลยเหรอ
คนเต็มอ่ะพี่
ครับผม
เออเพราะว่าเขาจะยกโต๊ะยกเก้าอี้ลงมาตั้งทันเออ่จะให้เช็ดฟงเช็ดฝุ่นที่มันหนาเป็นนิ้วก่อน
ใช เออเพราะทุกวันเนี้ย <laughs> เก้าอี้ยังไม่ได้เอาลงที่พื้นเลยนะเออตั้งอยู่ตรงโต๊ะแหละ
เออยังไม่ต้องลงเลยนะ โทรจองก่อนนะเขาจะอ๋อมีคนมาจะได้เออยกโต๊ะยกเก้าอี้ลงแล้วเช็ดเช็ด
โอ้จองเออ เฮ้ยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถอะไรหรือเปล่า
จะไปจัดเลี้ยงที่ซ็อกเกอร์บาร์ต้องโทรจองก่อนนะฮะ
อืมกลัวเรื่องที่จอดรถด้วยกลัว
อ่า
เออจะได้ไปแงะปลาที่มันอยู่ในตู้แช่ที่มันแข็งๆอยู่แงะออก
จริง
แค่ไป
ไม่ละลาย
มา
สามเดือนที่แล้วอ่ะ
ดาว
เออตัวมันแข็งโป๊กเลยเออไป
มองไม่เห็นเกล็ดแล้วอะตอนนี้
เอาไปละลายน้ำก่อน
เออจะไป Soccer Bar โทรไป
เออ
อ่า
จองก่อนนะครับ
อ่ะนี่นี่นี่
ทำไมฮะ
ทำไมคะ
นี่นี่
คนเยอะ
จะได้โทรไปตามพ่อครัว
ครับผมเมา นอนอยู่บ้านไม่ต้องเข้ามาทำหรอกจริงๆเออ
หลับอยู่
ไปซ็อกเกอร์บาร์โทรไปจองก่อนนะ
เออเออนี่อ่ะเอา
จองอะไรอ่ะ
จะได้ไป
จริงๆจังๆเลยเนี่ย
จริงๆเลย
เออเออคนเต็มนะ
เขาจะได้ไปจ่ายค่าเช่าก่อน
ข้าวสามเดือนละ
เฮ้ยแต่ร้านเขาสเลบดังกินประจำนะครับ
อ่า อ่า อ่านี่
โอ้ยดารามาเหรอ
ใครบ้าง
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
อุ้ยแม่ปองล้อขึ้นนี่
อ่าล่าสุดนี่พี่หอยไปพี่แม่สุภกิจไปอ่
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
เป็นไง
า
ทำไมเขาไปอ่ะ
กิน
อ่าไปไปจอดรถแล้วเขาไปฉี่ครับผมอืมเขาไปกินก็พี่เขาเตะบอลอยู่สนามแถวนั้นอยู่แล้วอ่า
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
เอาพี่หอยแวะไปร้านคุณด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
เออ
เขารู้มาก่อนว่าเป็นร้านคุณอ่ะ
อ่าแวะไปเอ่อทางบอล
เนี่ยดิ
อ๋อ
กูโยนอะไรให้ไปแล้วอะไรเล่นอะไรแล้วตายอ่ะทั้งหมดทั้งมวลฉี่อะไรอ่ะเฮ้ยคุณเฮ้ยหัวคุณเดี๋ยวไม่ช้าจังเลยอ่ะ
เออ
ร้านผมร้านผมผมอยากเล่นอะไรก็เล่นแล้วโอ้พี่เล่นมาขนาดนี้มันไม่ เหลือภาพพจน์อะไรแล้วพี่ เออ โอ้
นะครับยังมีคลิปสนุกๆให้ผู้ชมได้ชมอยู่นะฮะคราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ สิบเก้านาฬิกาบอล
ทุ่มบอล
โอ้ยมุกมุกห้าบาทสิบบาทมุกห้าบาทสิบบาท
โอ้ มุกปัญญาชน สิบเก้านาฬิกาบอล ฮะ
อ่ะเป็นยังไงก็ไปดูนะฮะเป็นการตีลังกาทุ่มบอลเหมือนเดิม
เป็นลีลาการทุ่มบอล
อ่ะไปดูลีลาเขาหน่อยไปดูลีลาเขาหน่อย
ที่
นี่นี่
ลีกใหญ่นะฮะที่ประเทศคองโก้ฮะ โอ้เป็นไง
แค่ตรงจุดหมายไหมอะเวลาทุ่มอย่างเงี้ย
เออเพื่ออะไร นี่ดู
ก็
นักเตะใจบาปนะคนนี้
ฟูกลางใครคะ
ทำไมอะฮะ
ตีลังกาเออไปตี
โอ้ย
ไม่มีที่
ลังกา
โอ้ย
อยู่
โอ้ย โอ้ย
โอ้
คือหนูชอบอัน
โอ้ย มุก
ไป
เนี้ยที่
Animal Planet เลยอ่ะ
โอ้ดูดิ
ต้องมีความรู้ด้วยอะว่าลังกาหน้าตาเป็นยังไงอะเด็กๆจะได้แบบว่านึกได้
เออมุกออกแนวสารคดีเลยอ่ะโอ้ไปตีลังกาเลย
เอออันนั้นลงกามั่ง
ลังกาลังกา
อ๋อลังกาลังอีกา
ที่อยู่ของกาไงที่อยู่ของกาไง
อุ้ยตาย
เออที่อยู่ของกานะ
เออโอ้ยนี่คิดลึกไปถึงลงกาเลยเหรอเออ
ตีลัง ตีลังกา อุ้ยตาย
อืม
คือทีมเนี่ยแพ้ด้วยนะไอตีลังกาตีลังกาแบบแพ้ด้วยนะแต่ว่า
ครับ แล้วไอทีใจบาปเนี่ยเหรอ
แต่ว่าหลายคนกลับประทับใจกับลีลาการทุ่มบอลของคุณฟูกาง
อืม
เออ
ตาโคยู
ชื่ออะไรนะ
โอ้ชื่อขออีกที
ฟูกางตาโคยู
ขออีกที
ฟูกาตาโคยูจากผู้เล่น ทีมโมเตมาเปมเบ
โอ้เป็นคนที่อ่านภาษาคล่องมากเลย
เออ
สำเนียงจะอย่างนี้เลย
อืม
ฟูกางตาโคยูจากทีมโมเตบาเปมเบ
อ่ะไม่เป็นไรละเดี๋ยว
นี่ชื่อทีมเหรอ
เดี๋ยวไปอ่านเองก็ได้
ชื่อทีมเหรอ
เดี๋ยวไปอ่านเองดีกว่า
คองโก้เหรอ
Lady and Gentlemen ขอเชิญพบกับทีม โมเตบาเปมเบ โดยฟูกาง
อ๋อ
คาตายู
โอ
โอ้
โอ
ครับ
้
้
โมเตมาเตเบ
เออเออนี่นี่ได้ได้
อันนี้เออใช้ได้ภาษาก็ดีเออ
คองโก้ ครับผม
วันนี้ต้นหอมแต่งตัวเรียบร้อยจัง
อ่า
เออ
วันนี้ออกแนวสไตล์เท่ๆ
ไปไหนมาก่อนไหมวันนี้ไปไหนมาก่อนไหม
ไปค่ะเพราะว่าอีเวนต์มีทุกวันอยู่แล้วนะคะ
อื
เอาจริงเหรอ
ม
เออก็อีเวนต์มีทุกวันแต่ก็ cancel ทุกวันเหมือนกันนะ
คุณเนี่ยพวกขี้คุย
อ่า
อ่า
น้องผมคนนี้
นี่
น้องผมคนนี้
เออเฮ้ยพี่ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องผมคนนี้จริง
เฮ้ยอีเวนต์ทุกวันเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เออ
ถ้าต้นหอมบอกว่ามีอีเวนท์ทุกวันต้น
ใช่
อ่า
หอมนั่งไปเลยถอยห่าง
เออ
เฮ้ยจริงเหรอทุกวันแล้วว่าแจ๋วแล้วอ่ะ
ไปเลย
อ่า
คนนี้ยิ่งกว่าทุกวัน
นี่รู้จริง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีงานตลอด
นอนอยู่บ้าน อ่ะส่งให้
เออเออ
ส่งให้ส่งให้
ผมเป็น